คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีห้ามเบิ่งเด้อ
จะลุ้น free spin ที่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ไปทำไม ก็ซื้อมันซะเลยแซ่เกมสล็อตจากยูฟาเบตบางเกม สามารถซื้อ free spin ได้นะ รู้ยัง ถ้าเขาเล่น PG สล็อตจะมีเกมเหล่านี้ที่คุณสามารถซื้อ free spin ได้ โดยราคา free spin ที่ซื้อจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับการกดเงินเดิมพันตรงนี้ จากนั้นกดเลือกซื้อฟีเจอร์ และมาลุ้นรางวัลแจ็คพอตใน free spin กันได้เลย ยังไม่หมดสำหรับใครที่ชอบเล่น joker slot ก็จะมีเกมที่ให้ซื้อ free spin ได้ดังนี้ เมื่อเข้าสู่เกม ให้คลิกเลือกที่ Power หน้าต่างการเลือกซื้อฟีเจอร์จะปรากฏขึ้น เลือก Enable เพื่อทำการซื้อฟีเจอร์ แล้วกดหมุนสล็อตหนึ่งครั้ง เกมจะเข้าสู่ free spin โดยอัตโนมัติ ถ้าเข้าใจแล้ว รออะไรล่ะก็โยกเงินเข้า แล้วไปปั่นสล็อตกันเลยที่ยูฟาเบต
สวัสดีจ้า มาพบกับหนูหิ่นพันล้านอีกแล้วนะจ้ามื้อนี้หนูหินจะพามาเล่นเกมสล็อตเทพเจ้าแห่งความมั่นคงจ้าค่าย Joker เด้อจ้า อ้าวเฮาก็กดเข้าเล่นที่เกมได้เลยจ้า แล้วเฮาก็มากดเริ่มกันที่เกมจ้า ก่อนอื่นเฮาก็มาปรับเบทก่อนเด้อจ้า มื้อนี้หนูหินปรับเบทอยู่4บาทจ้า ทุนมา200กว่าบาทเนาะ เฮาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาจะได้ รางวัลใหญ่รางวัล โบนัสแตกบ่มื้อนี้เราก็มาปรับ auto นะคะ10รอบ ไปกันเลยจ้ะ เริ่มเกมกันเลย หมุนกันไปยาวๆจ้ะ ไปเรื่อยๆจ้ะ ไปกันเรื่อยๆพี่น้องว่าเบิ่ง เฮาสิได้ รางวัลหยังเข้าบ่อ้าว ก็เพิ่มขึ้น เรื่อยๆเด้อจ้ะ ถึงเราจะมีทุนน้อยเราก็สามารถเล่นได้จ้า เข้ามาเล่นกันได้จ้า เว็บยูฟ่าเนาะ747เกม เล่นสนุกจ้า เข้ามาสมัครกันได้ เอ้าเก็บอิหยังเข้าจ้าเหรียญเข้าบ่เข้าบ่จ้าเข้าอีกเหรียญบ่ ได้อยู่จ้า3เหรียญเฮาก็มาเบิ่งกันได้ free spin หมุนนะจ้าเฮาก็มาเลือกกันว่าเฮาสิ เอารอบหมุนจักรอบแต่หนูหินเลือกอยู่15รอบจ้า ตัวคูณมันสิบ่คือกันเด้อจ้า หมุนแต่ละรอบตัวคูณบ่คือกันแต่หนูหินจะมาเลือกรอบ ที่ได้ รอบหลายกว่าเพราะหนูหินน่ะ จะเสี่ยงดวงว่าหลายๆรอบเพื่อ รางวัลใหญ่โบนัสอิหยังเข้าจ้า แล้วแต่บางคนที่จะเลือกเล่นเด้อจ้า เบิ่งกันไปเรื่อยๆจ้า ฝากถึงท่านใดที่อยาก เข้ามาสมัครเล่นเกมเด้อจ้า กดเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างได้เด้อจ้า ที่หนูหินปักหมุดไว้ให้จ้า ไปต่อกันเลยจ้า คูณจ้า ยังคูณ5จ้า big win จ้า ได้ big win 110 บาท คูณขึ้นมาแล้วเด้อจ้า เพิ่มขึ้นมาจ้า เพิ่มขึ้นมาเป็น136 บาทแล้วจ้า เฮาก็เบิ่งกันไปยาวๆจ้าว่า เฮาสิได้รางวัลใดอีกบ่ มื้อนี้หนูหินก็มา เล่น ทดลองเล่นไปก่อนจ้าว่าเฮาสิได้ รางวัลใหญ่รางวัลน้อยแต่ว่าก็ เฮาก็บ่เป็นหยังเฮาได้หลายบ่ได้หลายแต่ว่าก็เล่นพอได้นะจ้า ถ้าเฮาได้แล้วก็ ฟ้าวถอนออกแล้วค่อยเข้ามาเล่นใหม่ก็ได้จ้า ถ้า หนูหินเว้า ขัดๆข้องๆเนาะแบบผิดพลาดหยังก็ขออภัยเด้อจ้าแบบ เหมือนจะตื่นเต้นเนาะกับเกมเนาะแต่ว่ากับมื้อนี้ก็เกมก็ เล่นชิลมากเลยจ้า เพิ่มขึ้นมาเรื่อยเหลือ2รอบสุดท้ายจ้า2รอบสุดท้ายไปเบิ่งว่าเฮาสิได้ แตกบ่ บ่เด้อจ้า ได้บ่ บ่แตกจ้า มื้อนี้ก็ได้ยอดรวมมาแล้วจ้าแบบ ได้165 บาทก็ ถือว่าได้นะจ้าพวก มื้อนี้ก็ลงทุน200กว่าบาทก็ได้กำไรอยู่100กว่าบาทก็บ่เป็นหยังเนาะจ้า เอาไว้มื้อใหม่ค่อยเข้ามาเล่นกันใหม่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้หนูหินก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูหินได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้าหรือแอดออน747ได้จ้า มื้อนี้เกมก็บ่แตกหลายปานใดเนาะ บ่เป็นหยังจ้าการพนันมีได้มีเสีย ถ้าเราได้แล้วก็ถอนออกไปก่อนเนาะแล้วค่อยกลับเข้ามาเล่นใหม่ ขอบคุณเว็บยูฟ่า747ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการจ้า